คุณผู้ชมคะและสำหรับความเฟื่องฟูของการใช้สมาร์ทโฟน และโลกโซเชียลมีเดียผู้ชายคนหนึ่งที่ทั้งโลกก็คงจะไม่มีทางลืมค่ะ ก็คือสตีฟ จ๊อบส์ วันนี้สตีฟ จ๊อบส์จากไปครบรอบ สิบ ปีแล้วนะคะ แต่ว่าก็ยังได้รับการยอมรับและได้รับการพูดถึงอย่างมากในฐานะผู้พลิกโฉมวงการไอทีวงการสมาร์ทโฟนที่สามารถทำให้เรื่องงานเรื่องของการใช้โทรศัพท์มือถือกลายเป็นเรื่องที่เชื่อมโยงถึงกันในทุกมิติ คุณมณีนาถอ่อนพันมา คุณมณีนาถอ่อนพันนาจะพาไปย้อนดูนะคะว่าสตีฟ จ๊อบส์ได้ฝากอะไรไว้ในเชิงเทคโนโลยีบ้างค่ะ
ตอนนี้นะคะครบรอบการจากไป สิบ ปีของอัจฉริยะผู้เปลี่ยนโลกคุณสตีฟ จ๊อบส์ค่ะ หรือที่หลายท่านก็เรียกว่าเป็นพ่อมดแห่งวงการไอทีนะคะ ที่เป็นผู้เปลี่ยนโฉมพลิกเทคโนโลยีในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นี้ด้วยนะคะ ก็ทำให้หลายคนยังคงรำลึกถึงเขาอยู่ค่ะ ดิฉันยังคงจำได้คำหนึ่งนะคะ ที่คุณสตีฟ จ๊อบส์นั้นได้มีการพูดเอาไว้ก็คือประโยคที่บอกว่า stay foolish stay hungry นั่นก็คือการทำตัวให้โง่เขลาและหิวอยู่ตลอดเวลานั่นหมายถึงจงทำตัวให้เป็นคนใฝ่รู้อยู่ตลอดเวลาค่ะ เพราะว่าวันใดวันหนึ่งถ้าเราคิดว่าเราเก่งแล้ว นั่นหมายความว่าวันนั้นเราหยุดการพัฒนาตัวเองด้วยนะคะ
Stand at the intersection of technology and humanity,
นี่เป็นภาพยนตร์สั้นนะคะ บนหน้า landing page ของ
and to make something for people that want to
Apple ค่ะ จะทำ ขึ้นในวาระการ เสียชีวิตของ
bring this into their lives.
สตีฟจ๊อบส์
Cater.
ในปีนี้เพื่อรำลึกถึงผู้ก่อตั้ง
An iPod,
Apple ด้วยคำว่า
a phone.
ร่วมรำลึกถึงสตีฟ ในภาพยนตร์นะคะ ได้มีการรวบรวมภาพเก่าๆ ในสมัยที่เขายังเป็นหนุ่ม ที่มีความมุ่งมั่นพัฒนานวัตกรรม ไปจนถึงเหตุการณ์สำคัญของชีวิต อย่างภาพจำค่ะ
And to make something for people that want to
ถ้าพูดถึง Apple นั้น หลายคนจะ นึกถึงผู้ชายสวมเสื้อคอเต่า
bring this into their lives
แขนยาว
and use it for things that make them more creative, not just make them more productive.
กางเกงยีนชุดเก่งสบายๆ ของสตีฟจ๊อบส์นะคะ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของเขา
This amazing little device holds a thousand songs.
ในตอนเปิด ตัว iMac iPod และ iPhone แต่ละรุ่นค่ะ
And it goes right in my pocket.
สตีฟ จ็อบส์เนี่ย ไปเห็นเครื่องคอมพิวเตอร์อัลแตร์ ไปเห็น หลายๆคนทำ พี ซี สตีฟ จ็อบส์บอกว่าเราสามารถทำเครื่องคอมพิวเตอร์ที่ดีกว่านี้ได้
ค่ะ อืม
โดยที่เขามองความจริงครับเขาเขาเป็นคนที่ไม่ได้มหัศจรรย์อะไรนะแต่เขามองความจริงว่าเฮ้ยโลกนี้มันสามารถใช้เทคโนโลยีนี้เอามาทำเป็นแบบนี้ได้
ค่ะ
We have a chance, if we stay focused and choose wisely,
สตีฟ จ๊อบส์ในวัย ยี่สิบเอ็ดปี
to really
และเพื่อน สตีฟ วอซเนียก ได้เริ่มก่อตั้งบริษัท Apple ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก โดยใช้โรงจอดรถของพ่อบุญธรรม ผลิตคอมพิวเตอร์ Apple หนึ่ง และในปีต่อมาค่ะ ผลิตคอมพิวเตอร์รุ่น Apple สอง ถ้ามาดูช่วงแรกๆนะคะ ที่คุณสตีฟ จ๊อบส์มีการพัฒนาคอมพิวเตอร์ค่ะ ก็คือในช่วงปี หนึ่ง เก้าแปดสี่ ตอนนั้นดิฉันยังไม่เกิดนะคะ ประมาณ สามสิบ กว่าปีที่ผ่านมานะคะ คุณสตีฟ จ๊อบส์เองได้มีการพัฒนาคอมพิวเตอร์ที่เรียกว่ารุ่น Macintosh ค่ะ ต่อมาค่ะในปี สองพันเอ็ด หรือว่าปี สองพันหนึ่ง ค่ะ อันนี้หลายคนเห็นชัดเจนเลยนะคะ ก็คือเริ่มมีเทคโนโลยีใหม่ที่ชื่อว่า iPod ขึ้นมาค่ะ ซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่ใช้ในการฟังเพลง และในขณะนั้นเองนะคะ iPod ก็สามารถที่จะบรรจุเพลงเนี่ยได้ไม่ต่ำกว่า หนึ่งพัน เพลงอีกด้วยค่ะ ต่อมาค่ะ พลิกโฉมหน้าการฟังเพลงนะคะ ที่อาจจะไม่ต้องฟังเพลงผ่านจากเทปคาสเซ็ตหรือว่า ซี ดี แล้วนะคะ เพราะว่าในปี สองพันสาม ค่ะ เริ่มมี iTunes ที่สามารถให้คนเนี่ยนะคะ ดาวน์โหลดเพลงแล้วก็ฟังผ่านทางออนไลน์ได้อีกด้วยค่ะ และต่อมานะคะในปี สองพันเจ็ด อันนี้พลิกโฉมวงการสมาร์ทโฟนได้อย่างชัดเจน หรือว่าโทรศัพท์มือถือได้อย่างชัดเจนค่ะ เพราะว่าเริ่มมีการผลิตนะคะ iPhone ออกมาเป็นหน้าจอแบบทัชสกรีนค่ะ ที่เปลี่ยนโฉมหน้าของโทรศัพท์มือถือจากแบบปุ่มกดให้กลายเป็นหน้าจอแบบทัชสกรีน แล้วก็มีแอปให้เราใช้จนถึงปัจจุบันนี้ด้วยค่ะ
Add a button to these things, they're
กูรูด้านไอทีก็บอกชัดเจนนะคะว่า
So what do you do?
สตีฟ จ๊อบส์ นั้นมีส่วนสำคัญอย่าง
It doesn't work
มาก
because second
ที่ทำให้คนหันมาสนใจ
was the click wheel,
และใกล้ชิดกับเทคโนโลยี
and now we're gonna bring multi-touch to the market.
ด้วย นวัตกรรมต่างๆที่เขาคิดค้นขึ้นค่ะ
And each of these revolutionary user interfaces
หลังจากนั้นก็มีอะไรครับ สตีฟ จ็อบส์ก็จัดงานขึ้นเวทีเปิดตัว iPod เครื่องเล่นเพลงขนาดฝ่ามือที่สามารถบรรจุเพลงได้เป็นพันๆเพลงใส่ลงไปในกระเป๋ากางเกงเราได้ตั้งแต่ปี
ค่ะ
สองพันเจ็ด เนี่ย สตีฟ จ็อบส์เปิดตัว iPhone แล้วผมยกตัวเป็นสาวกให้เขาเลยผมบอกโอ้นี่คือคนคนนี้คือที่สุดละ เขาเป็นคนที่สร้างนวัตกรรม
ค่ะ อืม
สร้างสิ่งแปลกใหม่ให้กับโลกนี้ปฏิวัติวงการทำทุกสิ่งทุกอย่างที่จะทิ้งคู่แข่งไปให้ไกลที่สุด แล้วมีอยู่วันหนึ่งเช้าวันที่ห้าตุลาคมเมื่อสิบปีที่แล้วอาจารย์สุประเดชคนที่ทำเป็นเพื่อนผมที่ทำรายการล้ำหน้าโชว์ด้วยกัน
ค่ะ
โทรศัพท์มาบอกตอนเช้าเลยหกโมงเช้า โทรมาด้วยเสียงแบบเศร้ามากบอกว่าพี่ครับสตีฟ จ็อบส์เสียแล้ว ผมแบบโอ้ทำไม ทำไมโลกนี้คนเก่งๆถึงมีเวลาอยู่บนโลกนี้แค่แป๊บเดียวนะ
ค่ะอืมอืม
จนถึงวันนี้ไม่น่าเชื่อว่าผ่านมาสิบปีแล้วนะครับผมผมก็รู้สึกว่าทุกวันนี้ผมยังพูดคำเดิมอยู่นะ ตั้งแต่วันที่เขาเสียชีวิตเนี่ยผมจะบอกว่าจากนี้ไปวงการคอมพิวเตอร์วงการโทรศัพท์มือถือ การพัฒนาอย่างก้าวกระโดด ได้สิ้นสุดลงแล้วอ่ะ
แม้ว่าคุณสตีฟ จ๊อบส์นะคะจะจากไปถึง สิบ ปีค่ะ แต่ว่าคนที่มารับไม้ต่อและเป็น ซี อี โอ ของ Apple ในปัจจุบันนั่นก็คือคุณทิมคุกนะคะ ท่านนี้อาจจะต้องผ่านอุปสรรคมาหลายอย่างแน่นอนค่ะ เพราะว่าหลายคนนั้นนะคะยังคงศรัทธาในตัวของสตีฟ จ๊อบส์อยู่นะคะ แต่ว่าจนถึงปัจจุบันนี้ทิมคุกก็ทำให้หลายคนได้เห็นว่าเขาเองเนี่ยก็สามารถที่จะพา Apple นั้นผ่านวิกฤตออกมาภายในช่วง สิบ ปีที่ผ่านมาด้วยค่ะ แน่นอนนะคะว่ามีประโยคนึงเหมือนกันนะคะที่ทางคุณทิมคุกเองเนี่ยได้มีการโพสต์ถึงคุณสตีฟ จ๊อบส์ค่ะ โดยคุณทิมคุกเนี่ยก็บอกว่า people with passion can change the world for the better นั่นก็หมายถึงคนที่มีความหลงไหล คนที่มีความตั้งใจนั้น สามารถที่จะเปลี่ยนโลกทั้งใบให้กลายเป็นโลกที่ดีกว่าเดิมได้อีกด้วยค่ะ ผ่านมาถึงวันนี้ไม่มีสตีฟ จ๊อบส์มาถึง สิบ ปีนะคะ แต่ว่า Apple ภายใต้การบริหารของทิมคุก ยังคงครองอันดับต้นๆ
Of course, the stunning new iPhone eleven Pro, which is jam-packed with advanced technologies.
ท่ามกลางการแข่งขันอย่างดุ เดือด ของยักษ์ใหญ่ ไอทีทั่วโลกค่ะ
ฐานะของบริษัท Apple ทุกวันนี้ร่ำรวยมาเป็นบริษัทที่มีรายได้และมีขนาดของบริษัทใหญ่เป็นอันดับหนึ่งอันดับสองรองจาก Google ทุกวันนี้ได้ด้วยผู้ชายที่ชื่อว่าทิมคุกครับ
ค่ะ อืมเนี่ยค่ะคุณทิมคุก
เขาอาจจะไม่เก่ง
ค่ะอืม
เขาไม่ได้สร้างอะไรขึ้นมา แต่เขาสามารถพาสิ่งที่มันเป็นเจตนารมณ์เดิมๆของสตีฟ จ็อบส์ พาไปแล้วให้มันประสบความสำเร็จได้
อืม
A category of things, the most advanced phones are called smartphones,
สตีฟ จ๊อบ ส์นะคะจากไปในวัย ห้าสิบหกปี ด้วยโรคมะเร็ง ตับอ่อน
so they say.
หลาย คนก็เสียดายกับ
And uh, they typically combine a phone plus some
การจากไปของ อัจฉริยะบุคคลท่านนี้
email. People have a hard time figuring out how
ถือว่าเป็นตำนานของวงการไอทีโลกนะคะ เพราะนวัตกรรมและแรงบันดาลใจที่เขาสร้างไว้
We don't want to do either one.
ได้เปลี่ยนโลกวงการไอทีจนถึงยุคปัจจุบันนี้ค่ะ มณีนาฏอ่อนพันนา ThaiPBS รายงาน